น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับจัดโปรพิเศษรับบุญใหญ่ปลายเดือนตุลาคมนี้ FC แฟนคลับทั่วประเทศสามารถเข้าร่วมได้ แม้จะไม่ได้เดินทางไปร่วมงานก็ตามครับ
บัตรกฐินบ้านอีหลา120 บาทเด้อค่ะเด้อทักได้ทางเพจนะคะ เพจพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะเด้อฝากพ่อพ่อแม่ FC เข้าไปซื้อบัตรนำหลานหลายๆเด้อค่ะเด้อ
หางบัตรมีรางวัลครับ
แม่นค่ะหางบัตรมีรางวัลเนี่ย
สามารถลุ้นรางวัลได้ ลุ้นหวยได้นำ
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี FC สาวน้อยแล้วก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยก็แล้วกันครับความเคลื่อนไหวที่บ้านหนองคูเนาะก็จะเริ่มมีการโปรโมทแล้วก็ประชาสัมพันธ์มาอย่างต่อเนื่องแหละสำหรับบุญกฐินใหญ่ปลายเดือนตุลาคมนี้วันที่ 30 ตุลาคม 2568 ที่บ้านหนองคูเนาะซึ่งเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานไม่ใช่ใครที่ไหนครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแม่หน่อยแล้วก็พ่อเอกนี่แหละครับที่จ้างวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยปีนี้จะใช้เวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็เรียกได้ว่า พ่อพ่อแม่ FC แหละจะได้เห็นแสงสีเสียงของวงสาวน้อยลำเพลินโชว์แต่ใช้ชุดการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ถือว่ามีความแปลกใหม่มากยิ่งขึ้นครับหลังจากที่ เวทีสาวน้อยหนึ่งเนาะอาจจะอยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ยส่งผลทำให้อาจจะเดินทางมายากเพื่อลดปัญหาและอุปสรรคในการเดินทางของทีมงานเนาะ พอเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเนี่ยก็ถือว่าตัดสินใจใช้เวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ถือว่านี่แหละครับฉากแสงสีเสียงก็สุดอลังการเช่นเดิมนั่นแหละครับกับอภิมหาศาลซาวของเสี่ยนนท์ลำเพลิน Official ก็ถือว่าสุดยอดแล้วจริงๆสำหรับทีมงาน วันนี้มีเรื่องมาประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะจัดโปรโมชั่นพิเศษจริงๆทุกคนเอาจริงๆก็จัดโปรมาประมาณ 4-5 วันแล้วแหละแต่ว่าอยากจะมาย้ำเตือนกันอีกสักนิดนึงสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับแจ้งโปรนี้อะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่อยู่ไกลอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกหรือว่าต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยอยากจะร่วมบุญกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแต่ว่าไม่สามารถเดินทางมาได้จริงๆเราจะได้อะไรบ้างเราจะสามารถทำบุญผ่านช่องทางไหนได้บ้างโอเคบางคนอาจจะโอนตรงถึงพ่อเอกแม่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนก็อาจจะเฮ้ยฉันอยากจะได้ของที่ระลึกหรือไม่ในส่วนของวันเขาเรียกอะไรวันบุญใหญ่วันที่ 30 ตุลาคมนี้อะไรอย่างเงี้ยไหนๆฉันก็ไม่ได้ไปแล้วแต่ว่าฉันอยากจะทำบุญด้วยแล้วก็อยากจะได้ของที่ระลึกของลูกสาวด้วยจะต้องทำยังไง นี่แหละครับวันนี้เราอยากจะมาประชาสัมพันธ์ในส่วนนี้นั่นก็คือ ทางเพจของอุ๋งอิ๋งรัตนาพรแบรนด์นั่นแหละทุกคนเขาได้มีการจัดโปรโมชั่นไว้ก็คือวันที่ 30 ตุลาคมเนาะมันจะเป็นงานบุญใหญ่แหละแต่ว่าเราสามารถสั่งซื้อสั่งโปรโมชั่นได้ณวันนี้เลยเป็นต้นไปแล้วก็ใกล้ๆเวลาแล้วเขาก็จะปิดทำการเพราะว่าจะต้องจัดส่งจัดอะไรให้กับพ่อพ่อแม่ FC โปรนี้ครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเขาบอกว่าร่วมงานบุญกฐินสามัคคีเนาะเพื่อเป็นการปฏิรูป อะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ ปฏิสังขรณ์ศาลาการประเรียนณวัดหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเพียงร่วมทำบุญเพียง320 บาทเท่านั้นทุกคนท่านจะได้รับ1เลยเสื้อยืด1ตัวครับเสื้อยืดที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงใส่เป็นพรีเซนเตอร์นั่นแหละทุกคนถือว่าสวยมากเลยนะใส่นอนใส่ไปทำธุระส่วนตัวหรือใส่ไปทำอะไรเนี่ยผ้าน่าจะนุ่มสบายน่าดูทุกคน เสีย320 บาทได้อะไรบ้างได้นี่แหละครับทุกคน 1 เสื้อยืด1ตัวเลยแล้วก็บัตรเข้าชมคอนเสิร์ต1ใบรวมไปถึงสติกเกอร์น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง1แผ่นนี่ แล้วก็ทีมงานหลังบ้านเขาจะจัดส่งให้ฟรีนะเขาบอกว่ามีจำนวนจำกัดนะสามารถสอบถามได้ที่เพจอุ๋งอิ๋งรัตนาพรแบนด์ทักเข้าไปที่เพจใครอยากได้เสื้อนะทักเข้าไปที่เพจอุ๋งอิ๋งรัตนาพรแบนด์ส่วนใครอยากที่จะได้บัตรเฉยๆหรือว่าอยากร่วมทำบุญเฉยๆก็ทักไปที่พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจก็ถือว่านี่แหละครับทุกคนมาบอกบุญกันใครที่อยากจะร่วมทำบุญสมมติว่าพ่อแม่ FC อยู่ทางภาคเหนืออะไรเงี้ยทางภาคตะวันออกหรือทางภาคใต้ที่เป็น FC อุ๋งอิ๋งเพชรแพงฉันไม่สามารถที่จะเดินทางมาบ้านลูกสาวได้ในวันที่30 ตุลาคมนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาบอกบุญพ่อแม่ FC ครับก็คือนี่แหละก็คือเป็นการจัดโปรโมชั่นเนาะหรือว่าใครที่อยากจะทำบุญโดยตรงหรือว่าอยากจะทำบุญเพียงอย่างเดียวทักไปที่พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจหรือใครอยากได้ของที่ระลึกที่เป็นแบบ feel ประมาณแบบได้ทั้งเสื้อได้ทั้งบัตร ลุ้นหวย <laughs> ได้ทั้งบัตรลุ้นหวยแล้วก็ได้สติกเกอร์ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอาไปติดทั้งในเคสโทรศัพท์หรือว่าหลังรถอะไรอย่างเงี้ยสามารถทักมาได้ที่ อุ๋งอิ๋งรัตนาพร แบรนด์เนาะก็ถือว่าเป็นเพจของ อุ๋งอิ๋งนั่นแหละทุกคนในส่วนของการที่จะขายเสื้ออะไรอย่างเงี้ยซื้อเสื้อที่ไหนขายเสื้อที่ไหนทักไปที่นั่นทุกคนแน่นอนครับแอดมินหลังบ้านต่อเต้ยอะไรอย่างเงี้ยก็จะตอบพ่อแม่ FC แฟนคลับอยู่แล้วในส่วนของการสั่งออเดอร์ต่างๆ320 บาททุกคนสำหรับตั๋วเข้าชมแล้วก็ บัตรก็คือตั๋วเข้าชมก็คือบัตรคอนเสิร์ตนั่นแหละแล้วก็ เสื้อยืด บุญกฐินใหญ่บ้านหนองคูที่มีรูปอุ๋งอิ๋งตัวเบ้อเร่อเลยน่ารักน่ารักกันไปสำหรับเสื้อสายบุญแล้วก็สติกเกอร์ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่จะเอาไปติดเคสโทรศัพท์ก็ได้หรือไปติดตามแก้วตามอะไรที่เป็นของที่ระลึกอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้โปรแบบนี้คุ้มแบบนี้ไม่มีอีกแล้วทุกคนสำหรับงานบุญใหญ่แถมเรายังได้บุญใหญ่กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันแน่นอนครับเดี๋ยวนั่นจะแปะรูปเอาไว้ให้ทักที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยพ่อแม่ FC คนไหนที่ยังอยากจะร่วมทำบุญใหญ่กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ก็สามารถทักเข้าไปได้หรือว่ากดไลค์กดแชร์ช่วยกันได้เพื่อจะเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับลูกสาวนั่นแหละครับหรือว่าน้องสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในการที่จะจัดงานเนาะพอมีกำลังใจในการจัดงานได้บุญได้การกันไปแล้วหรือว่าได้เงินมาสมทบทุนในการที่จะสร้างศาลาการประเรียนแล้วปีหน้าก็จะทำอย่างอื่นเพื่อเป็นการแบบบูรณะ บูรณะ ในส่วนของวัตถุนะโบราณวัตถุหรือว่าสร้างอะไรที่มันเป็นใหม่ๆในการที่จะทำให้ พระพุทธศาสนาเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้าไปมากยิ่งขึ้นนั่นเองทุกคนและอาจารย์บุญหนุนก็ถือว่าสุดยอดมากเพราะว่าเป็นการแบบทำ MOU กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยนะไม่ว่าจะเป็นก่อนหน้านี้ที่เอาเสื้อไปแจกพี่ๆทหารตามแนวชายแดนเอา ของ เขาเรียกอะไรของเครื่องใช้จำเป็นที่เป็นถุงยังชีพไปแจกตามศูนย์อพยพไปแจกตามแนวชายแดนเอาหมูแดดเดียวไปให้พี่ๆทหารได้รับประทานกันเป็นอะไรที่สุดยอดมากจริงๆทุกคนสำหรับสายบุญอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็รอบนี้บุญหนักบุญใหญ่กับบุญกฐินประจำปี 2568 ที่นั่นนำเรื่องราวดีๆมา เล่ามาเชิญชวนให้ไปร่วมบุญกันแม้ใครที่จะไม่สามารถที่จะเดินทางไปได้นี่แหละครับทักเข้าไปซื้อบัตร ออนไลน์รวมไปถึงได้เสื้อเป็นของที่ระลึกด้วยอะไรประมาณนี้ก็เราจะได้เป็นเก็บไว้เป็นของที่ระลึกแล้วก็ได้ทำบุญกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในปีนี้ด้วยถือว่าเป็นบุญใหญ่นะบุญกฐินนะบุญพระป่าอะไรอย่างเงี้ยบุญพระป่าบุญกฐินเนี่ยเป็นอะไรที่1 ปีมีครั้งนะทุกคนแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จัดเพื่อที่จะให้พ่อพ่อแม่ FC ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันแล้วสำหรับปี 2568 เชิญชวนครับสำหรับเรื่องราวดีๆสำหรับบุญใหญ่ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพ่อพ่อแม่ FC คนไหนสนใจก็ทักกันเข้าไปทาง2ช่องทางนะก็คือช่องทาง พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจทำบุญอย่างเดียวแล้วก็ซื้อบัตรอย่างเดียว เพจอุ๋งอิ๋งรัตนาพรแบนจะได้ของที่ระลึกแล้วก็ได้เสื้อ ได้บัตร <laughs> ได้บัตรคอนเสิร์ตแล้วก็ได้สติกเกอร์ เอาไว้ไปติดรถติดอะไรกันเป็นอะไรที่นี่แหละครับ ไม่มีอะไรคุ้มมากกว่านี้แล้วได้บุญได้ความสุขได้อุดหนุนได้ความรักความห่วงใยจากน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแน่นอนครับหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งวงการหมอลำก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังสำหรับคลิปนี้นั้นต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ